ขึ้นสูงแล้วนะครับ แพตตี้ รอสักครู่นะคะแพตตี้ โอเคสไลด์มาเลยลูกเบาๆ วิว เก่งมาก เย่ดูพี่บิวดูพี่บิวบ้าง วิวสไลด์แล้ววิว โอ้ มิกด้วย โอ้ โอ้เพตตี้ ตีขึ้นมาแล้ว นั่นนี่ครับ โอ้ยเบาๆเบา สไลด์เบาๆวิว สไลด์มาแล้ววิว ทีละคนโอ้โห มิกมาร์ค มาร์คด้วย โอ้โห เก่งมาก